มาละร้อยบ้างครับ นี่ สวยครับ หนึ่งหมื่นสองพันครับ ครับสวัสดีพ่อพี่น้องชาวสล็อตชาวพีจีสล็อตกันด้วยนะครับ วันนี้เฮียเมามาแล้วนะครับ มาเกมฟีนิกซ์นะครับฟีนิกซ์ทะยานนะครับ วันนี้ทะยานหรือเปล่านะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามา auto กันก่อนนะครับสิบไม้ครับไป นี่นี่ โอ้โหไข่ไม่มาเลย เขาเอานี่ฟีนิกซ์มา สวยครับฟีนิกซ์ อือหือไข่สามใบ โอ้โห น่าจะเป็นอะไรครับหยกเลยครับ หนึ่งพันแปดสิบเลยครับ เหลือยี่สิบหกบาทนะครับรอดตายครับ มาสิบบาทต่อบ้างครับ นี่ตำลึงฟีนิกซ์ครับ เอาเรื่องจริงๆครับ สองพันแปดร้อยสามสิบห้าครับผม โอ้โหมาดีแบบนี้ใครไม่เคยเล่นไปลองดูได้เลยนะครับไปลองดูได้เลยครับ เอาละครับไป มาละร้อยบ้างครับ นี่ สวยครับ หนึ่งหมื่นสองพันครับหยกเขียวครับ หยกเขียวบวกวายครับ ไม้สองร้อยต่อครับไป สวย นี่ นี่คัมภีร์ครับ อีกใหม่สี่พันแปดครับ โคตรเอาครับหยกเขียวมาอีกแล้วครับผม โอ้โหมาดีจริงๆครับหยกเขียวครับไม้ห้าพันสี่ร้อยครับ โอ้โหมาดีแบบนี้ครับ ก็ขอปิดคลิปไปเลยแล้วกันนะครับเมื่อได้ยอมไปเป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับใครนะครับ ที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับไปคอมเมนต์โดนใจกันด้านล่างด้วยนะครับผู้ที่คอมเมนต์โดนใจเฮียเมาเฮียมีรางวัลให้นะครับแล้วก็ขอฝากนะครับช่องเฮียปุ๊สองเก้าเก้าไว้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดนะครับกิจกรรมมันๆจากเฮียเมานะครับ สำหรับวันนี้นะครับเฮียเมานะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ